ครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มอสนะครับกับรถรุ่นอะไรครับ
Subaru XV ครับผม
โอ้ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
โอ้ จำไม่ได้แล้ว1.3 ล้าน 1.4 ล้าน
1.3 ล้าน 4เหรอมันฟังก์ชันมีอะไรบ้างอะที่มันแบบดีๆ
ดีๆเหรอ
ใช่ใช่
ตัวนี้ขับ 4 ครับ เป็น All Wheel Drive
โอ้
ช่วงล่างก็ Subaru
ผมเชื่อครับว่าขับสี่ครับเพราะว่า ไปลุยมาเมื่อกี้ <laughs>
ลุยเข้ามานะ
ทางนู้นทางนู้นก็เป็นโคลนเป็นอะไรนะครับเราก็ลุยเข้ามาตอนนี้เราอยู่แก่งเลิงจานของจังหวัดมหาสารคามนะครับเพราะว่าเราออกมาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับ สเป
สเปคเหรอครับ
คหน่อยครับพี่มอสสเปคครับ
ก็เครื่องบ็อกเซอร์ 2,000 ครับผม
ครับ
ก็ขับ 4 เนาะมีกล้อง 360 รอบคัน
อ๋อ
สบายหน่อย
เปิดฝากระโปรงได้ไหมฮะ
เปิดได้ครับเปิดได้
เปิดครับโอเคครับโอเคครับ สุดยอดครับ ใครอยากได้ซูบารุนะครับนี่ซูบารุอันนี้นี่ โอ้ตกใจเว้ย นี่นะครับเครื่องนักมวยของเขาเครื่องบ็อกเซอร์นะครับ
เครื่องนักมวย
มึงล้างบ้างนะ
ไอสัตว์ไม่ <laughs> ซื้อมาไม่เคยล้างเลยข้างใน
แล้วรถปีไหนครับนี่รถปีไหน
รถ ซื้อปีไหนวะ ปีนี้เท่าไหร่ ปีนี้22ใช่ไหมซื้อ 20ครับ
ปีนี้ 22 ซื้อ20โอ้รถ 2 ปีแล้ว
ใช่ 2 ปี ยังผ่อนไม่หมด
ก็ยังขับดีอยู่นะใช่ไหม
ครับโอ้ยยังดีรถยังใหม่รถยังใหม่ยังผ่อนไม่หมด
เออยังโอเคอยู่เลย เฮ้ยอะไรหลุดวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มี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  เปิดดูบ่อยไม่มีไม่มี
เออ อันนี้อะไรอะ
ฮะ
ฉนวนกันร้อนเหรอ
อันนี้ใช่แล้วครับจุดกันร้อน
มันไม่มีฮูดเหมือนไอ้พวกรถ
ไม่มีไม่มีตัวนี้ระบายความร้อนด้านหน้าอย่างเดียวไม่มีฮูด
อันนั้นใช่ไหม มาออกนี่เลย
ใช่
นี่ไงกล้อง
ใช่กล้องหน้า กล้อง
นี่กล้อง เดี๋ยวมึงกลับไปมึงล้างยกใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับภายใน
ได้ได้ได้
นี่แสงสวยป่ะ
คอนโซลอ่ะลกๆหน่อย
ฮะนี่ครับมันก็จะลกๆอย่างนี้แล้วนะฮะ พวงมาลัยครับแถมแมสด้วยนะรถคันนี้ซื้อมาแถมแมสด้วย
ใช่ครับ
เอาเกียร์นะฮะ
ช่วงนี้ยุคโควิดซื้อรถแถมแมส
เกียร์กี่เกียร์ครับนี่
เกียร์อู้จำไม่ได้อะไรเป็น CVT 6 speed หรือเปล่าไม่แน่ใจ
CVT 6 speed
6 หรือ 7 ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวไปดูเรือนไม้นะฮะเรือนไม้ไอ้ตรงกลางนี่คืออะไรครับอ๋อบอกว่าประตูเปิด
ตรงกลางเป็น เขาเรียกฟังก์ชันพวกวิ่งไปแล้วเข็มไมล์กี่กิโล
8,000 รอบ
กินน้ำมันเท่าไหร่
รถคันนี้วิ่งได้240อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ถึงนะฮะน่าจะโดนล็อกความเร็วอยู่เพราะเคยเหยียบสุดแล้วยังไม่ถึง200
<laughs> นี่ครับดูมันว่างขนาดไหนไปเหยียบรถถึง200เบาะนะครับเบาะ ภายในนะฮะ
ตัวนี้ก็รุ่น ท็อปรุ่นพิเศษได้เบาะหนัง
ในเบาะหนังครับเบาะหนังของอะไรครับนี่
เบาะหนังธรรมดาเนี่ยแหละครับ
แต่ว่าเป็นเบาะหนัง
ใช่ตัวอื่นจะเป็นผ้ากับหนัง
ประตูหลังนี้เปิดได้ไหมครับเดี๋ยวไปดูข้างล่าง
ประตูหลังได้
ใช่ครับเปิดประตูหลังให้ดูหน่อยนะฮะ สุดยอดจริงๆคันนี้ บอกแล้วผมมีเงินผม
ผมก็ไม่ซื้อ
ซื้อคันอื่น <laughs>
ด้านหลังมีกระติกนะฮะรถประบ้านนะฮะ
โอเคร ถกระติกนะครับรู้กันอยู่ว่าเอาไว้ทำอะไร นี่นะครับประตูหลัง ดูคนมาเที่ยวนะ
จริงๆมีม่านบังแดดแต่ถอดออกนะฮะขนของได้ไม่เยอะก็เลยถอดออกขนได้เยอะ
มีบ้านบางแดด ดูนะมันก็กว้างอยู่นะ
รถคันนี้พับเบาะได้นะฮะ
พับเบาะทับเดี๋ยวหลวงพี่กาโตะ มาซื้อต่อได้เลย
หลวงพี่กาโตะซื้อต่อได้เลยฮะ
ผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงวะ
เสียงตามสายหมู่บ้านนะฮะ
ครับนี่แหละครับประมาณนี้นะครับรถพี่มอสนะครับ Subaru อะไรนะครับขอรุ่นเต็มๆขอรุ่นเต็มๆ
XV ครับ
Subaru XV ปี 2020 นะครับ
ใช่ครับหลังจากรุ่นนี้ก็ปลอดภัยขึ้นเยอะครับ
ครับเพราะรุ่นนี้ไม่ปลอดภัยครับ
รุ่นนี้ไม่ค่อยปลอดภัย
คนขับครับไม่ค่อยปลอดภัย <laughs> อย่าไปใกล้ครับ <laughs> สวัสดีครับผม